ความรัก อารมณ์แสนหวานที่อยู่ในเพลง กลอน ละคร และความฝันของคนทุกยุคทุกสมัย แต่หากเรามองให้ลึกลงไปอีกหน่อย มันอาจไม่ใช่เวทมนต์ของหัวใจ แต่มันคือกลไกที่วิวัฒนาการสร้างขึ้น เพื่อให้เราไม่วิ่งหนีกันหลังจากสืบพันธุ์เสร็จแล้ว ใช่ ความรักอาจเป็นแค่เคมีบวกกลยุทธ์ทางชีววิทยา แล้วเรายังจะเชื่อมันดีไหม จุดเริ่มต้นของรักในสมองมนุษย์ นักประสาทวิทยาพบว่า ตอนที่เราหลงรักใคร สมองจะหลั่งสารโดพามีน เซโรโทนิน และออกซิโทซินออกมาเต็มพิกัด โดพามีนทำให้เรารู้สึกฟินและมีพลัง เซโรโทนินทำให้เราหมกมุ่น คิดถึงเขาตลอดเวลา ออกซิโทซินสร้างความผูกพันเมื่อเราสัมผัสกายกัน ฟังดูเหมือนยาเสพติด ก็เพราะมันออกฤทธิ์ในสมองเหมือนกันนั่นแหละ วิวัฒนาการใช้ความรักเป็นเหยื่อล่อ ในโลกของสัตว์ มีกลไกการเลือกคู่ที่แหลมคมอย่างไม่น่าเชื่อ ตัวผู้แสดงออกถึงความแข็งแรง ความอุดมสมบูรณ์ เช่นขนหางยูงที่ฟูฟ่าจนเดินลำบาก ตัวเมียเลือกคู่จากความหล่อที่สะท้อนยีนดี และการให้ทรัพยากร ในมนุษย์ ความรักทำหน้าที่ยึดตัวผู้ไว้ไม่ให้หนีหลังจากเสร็จกิจ เพราะทารกของมนุษย์ต้องใช้เวลาเลี้ยงดูนาน ถ้าไม่มีความรัก คนเราคงแยกทางกันตั้งแต่วันแรกที่ตั้งครรภ์ ความรักคือสงครามซ่อนรูป รักแท้อาจไม่มีอยู่จริง แต่มีกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ซับซ้อนมากมาย นักวิทยาศาสตร์พบว่า ผู้หญิงมักเลือกคู่ที่มีศักยภาพระยะยาว ขณะที่บางครั้งกลับรู้สึกดึงดูดต่อชายที่มียีนดี แม้ไม่มั่นคง ส่วนผู้ชายก็มีการหลอกสมองตัวเองให้ทุ่มเท เพื่อแลกกับโอกาสในการมีลูกที่แข็งแรง ทั้งหมดนี้ทำงานเงียบๆในนามว่าความรัก ศาสนาและวัฒนธรรมแต่งกลอนให้กับเคมี ศาสนาเกือบทุกศาสนาสร้างพิธีแต่งงาน สร้างแนวคิดเรื่องรักเดียวใจเดียว เพื่อควบคุมการสืบพันธุ์และความเป็นเจ้าของ นิทานปรัมปรา เทพเจ้าคู่รัก เพลงรักมหากาพย์ละครโรแมนติก ทั้งหมดนี้คือการเสริมความฝันให้กับสารเคมีที่วิ่งในสมอง บางคนจึงเชื่อในรักแท้ ทั้งที่ความรักอาจมีวันหมดอายุ เหมือนสารเคมีที่จางหาย ความรักในยุคดิจิทัล ปลายนิ้วหรือปลายทางของหัวใจ แอปหาคู่ ปัดซ้าย ปัดขวา ปัดเร็วกว่าแสง ความรักกลายเป็นสินค้า เราขายตัวเองด้วยรูป ด้วยประวัติ ด้วยรสนิยม แล้วเรารู้สึกถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือก ในตลาดที่เต็มไปด้วยตัวเลือกมากเกินไป ความโรแมนติกถูกออกแบบโดยอัลกอริทึม และในบางครั้งเราหลงรักความรู้สึกที่ได้รักมากกว่ารักใครจริงๆ แล้วความรักคืออะไรกันแน่ บางคนบอกว่ามันคือของขวัญจากสวรรค์ บางคนบอกว่ามันคือกับดักจากธรรมชาติ แต่ไม่ว่าเราจะเชื่อในความรักหรือไม่ มันได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตมนุษย์มาแล้วนับไม่ถ้วน มีคนสร้างอาณาจักรเพราะรัก มีคนทำสงครามเพราะรัก มีคนแต่งเพลง วาดภาพ ปลิดชีวิตตัวเองเพราะรัก บางที ความรักอาจไม่ใช่แค่เคมีหรือวิวัฒนาการ แต่มันคือพลังที่ใหญ่พอจะเปลี่ยนโลกได้ ถ้าเรายอมเปิดใจรับมัน